สวัสดีครับ ผมอาจารย์เต้เต้ครับกับ
บางกี้ฮะ
แล้วก็เจ๊จูนะผู้อยู่หลังกล้องของเรานะเมนูพิเศษของเราวันนี้สุดยอดแน่ๆเพราะมันมาจากเมือง
อู่ฮั่น
ชื่อเมนู
เนื้ออู่ฮั่น
ไอสัตว์มึงถอดไม่มีมารยาทเลย
โอ้
ใครครับเนี่ย
โอ้ยตาแข็งโป๊กเลย
ผมแฟรงก์เฟิร์ตครับ
ไส้กรอก
ครับ
โอเค
มึงนอนบ้างไหมเนี่ย
นอนแล้ว
เดี๋ยว
นอนไม่หลับ
เจ๊จูอีกแล้วของอร่อยจากเมืองจีนเนื้อสวรรค์อู่ฮั่น
ฮะ
เนื้อตุ๋นจากเมืองจีนนะอันนี้เพราะเราเอาวัตถุดิบไม่ใช่ไม่มีโควิดนะอันนี้เอามาก่อนที่มีโควิดซึ่งคือค้างคาวนั่นเอง
ไม่ใช่
ใช่
เอาอีกแล้วนี่
เจ๊จูพร้อมยัง
ผมพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเสิร์ฟเลยเจ๊ นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
โอ้ยตายแล้ว
อย่าบอกว่า <laughs> อย่าบอกว่าอีกแล้ว
กากหมู
มันมาอีกแล้ว
โอ้โห
ย่าหลาน
มันมาอีกแล้ว
กากหมูย่าหลานครับ
น้ำพริกกากเดนมาอีกแล้วครับ
ไอ้กากหมูย่าหลาน
น้ำพริก
ไอสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัปมงคลมาอีกแล้ว
นรก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับครับอะไรครับ
มันมีเด็ดกว่านั้นอีก
มีเด็ดอีกมึงยังกล้ามาอีกเหรอ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เรามีสูตรนรกเนี่ย
โอ้โห โอ้ย
เผ็ดมากเผ็ดโคตรโคตรโคตรพ่อโคตรแม่เผ็ดเลยนะ
โทษนะเอาหยิบน้ำพริกกากหมูเทียบกับหน้าหน่อยเทียบกับหน้ามันเอาใกล้วางใกล้ๆกันเอาดูเลย
เหรอ โอ้ยใครดีดกว่ากันวะเนี่ย
นรกพอกัน นรกพอกัน
นรกนะเดนนรกเอ้ย
ในนรก
ผมชิมได้ไหมเดี๋ยวผมชิมให้
ได้
ชิมสักหน่อยดีกว่าซื้อว่าเป็นเขียดแล้วกัน เอาไม่แก้กูหน่อยเหรอ
ไม่แก้แล้วให้กินเลย
กูบอกว่ากินให้เป็นเขียด
มันจะอร่อย กินให้มันกบนั่นมันไม่ใช่ล็อกนี้ไง
คืออะไร
อาจารย์เล่นมั่วเนี่ยอาจารย์เล่นตลก
กูบอกให้กินให้เป็นเขียดมึงก็บอกเป็นเกียรติ
อาจารย์เล่นตลกไม่เป็น
โอเคกูผิดเอง กลิ่นความหืนของน้ำมันนี่
หอมความหอมของน้ำมัน
หอม กลิ่นความหอมของกากหมูนี่โอ้โหดูกระเด็น
แล้วมันอร่อย
กูต้องเลียกลับเข้าไปไอ้คิดดู
มา
โอเคเดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อนเอาไอ้นี่ต้องทายอินไหมฮะ
เอาลงเอาลงเอาลงเอา
เอาลงเหอะเอาไม่น้ำพริกอัปมงคลของมึงเอากลับบ้านไปด้วย
เอามาโยนทิ้งไว้นะเด้ออันนั้นเนะคิกุอันนั้นเนะอันนั้นเนะ
เอ้ย
จีน
เนื้อสวรรค์จากอู่ฮั่นเป็นเนื้อที่เจ๊จูเนี่ยวันนี้มาตุ๋นตั้งแต่บ่าย 2นะจนบ่าย 2:30ก็ปิดไฟเลย
จะไม่
แก๊สหมด
นั่นไง เนี่ย
สัตว์เอ้ยโอเค
พี่เล่นตลกไม่เป็นเนี่ย
วันนี้ตุ นโอเคกูผิดอีก วันนี้ตุ๋นมา3 ชั่วโมงตั้งแต่บ่าย 2ถึง 5 โมงกว่าด้วยซ้ำ
ครับ
อันนี้นะเพราะวันนี้เรามีเมนูนี้แล้วเราจะมีเมนูพิเศษ
มันไม่รู้ใช่ไหมบางกี้ไม่รู้
มันไม่รู้ตอนนี้บังกี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรรู้เรื่อง
รอบได้แล้วเนี่ยกีบหมูเนี่ยแม่ง
ไอสัตว์เผ็ดชิบหายเลยน้ำพริกมึง
ก็เหี้ยอยู่นะ
ไอ้ที่หน้าเป็นแบบนี้เพราะอะไร
กีบหมูนี่แม่งผลพวงจากกีบหมูคลิปที่แล้ว
หรือ
อย่าแดกนะครับแดกแล้วเป็นอย่างนี้
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่ได้เลย
นี่เนื่องจากเราต้องชิมรสชาติกันก่อน รสชาติเนื้อแท้ๆล้วนๆเนาะ
อย่ากินเยอะ
ลองความนุ่มก่อนนะความนุ่ม
นุ่มนะครับนุ่มนะเอาไปกิน2 เม็ดไอ้สองชิ้นอีก2 เม็ดแล้วกู
นี่ครับ
เห็นหน้ามึงแล้วอยากดูดม้าไอ้สัตว์
มันนุ่มมากเลยมันนุ่มมันละลายเข้าไปเลยอ่ะ
เข้าไปเลยนะ
มันดีมากเลย
ดีเลยเนาะ
ถือว่าดี
อ่ะวันนี้เจ๊จูทำเส้น
แจ่วเหรอ อ๋อจ้า
หมี่มาให้ อันนี้เราต้องราดเลยไหมฮะคุณเจ๊หรือว่ากินทั้งนี้เลย
ก็แล้วแต่ครับก็คือราดน้ำจิ้มก็ได้เพราะว่าแบบเป็นน้ำจิ้ม
ราดน้ำจิ้มนะฮะ
อืม
นี่ครับราดน้ำจิ้ม
ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น
พี่ จ้า
ไม่คืออันนี้เราต้องการรสชาติชูวัตถุดิบ
อ่า
คือ
เดี๋ยวจานนะ
พริกป่นลองชิมดูอร่อยนี้เรามั่นใจ
อืม เค็ม เค็มไป
หล่อเล่นโอเคเอาใหม่โอเคอันนี้กินกับเส้นที่คลุกเคล้ากับน้ำมันหอมเจียวนะฮะ
เค็ม
เป็นไงบ้าง
อืม โอ้ย ลันทุ่งวะ
เฮ้ยแบ่งลั่นทุ่งแล้วอ่ะ
เยี่ยม โอเค
เออ
แล้วก็มาถึงการไทยอินส้นตีนนะ
กากหมู
กินกับกากหมูเป็นไง
อืม
ลองไว้
โอ้
โอ้ย
ยโอ้ยอีกแล้ว โอ้ยลันทุ่งอีกแล้ว
โอเคลั่นทุ่งไงของตัวเองนั่นลั่นทุ่งตลอด
ลั่นทุ่ง
อ่ะโอเคอันนี้เราจะกินแบบว่าสไตล์เวียดนาม
เป็นแบบห่อ
แบบห่อนะฮะ
อ๋อ
เป็นเมี่ยงเป็นเมี่ยง
เป็น
เมียงเมียง
เมียงโอเคใส่กากหมูเพื่อกันเลี่ยนหน่อย
โอ้ย ชอบผมชอบขอกากหมูอย่างเดียวได้ไหม
ไปแดกที่บ้านไปสัตว์ ใส่น้ำจิ้มนิดนึง
นะ
เอา
เนี่ย อ๋ออืม
เป็นไง
นี่ก็ดี
มือกูเหรอ
ใช่ เนี่ยอร่อย เออกินเป็นเมี่ยงก็ดีครับ มันอร่อยอร่อยอร่อย
ได้อ่ะเมื่อกี้น้ำซุปหน่อยติดคอติดคอติดคอฝืดคอเนาะ โอ้ย
ไอ้
เสียงดูดนี่เหมือนคุ้นๆที่เคยได้ยินที่ไหน
Smoke weed every day.
ขออนุญาตนะ
เช็ดปากซะหน่อย โอ้ยนี่เห็นไหมพอกินอาหารเจ๊จูไปสีหน้าเขาดีขึ้น
ดีขึ้น
โอ้โหเจ๊จูอาหารเขาเยียวยาคือละตุนยาจีนฮะ
หน้าดูอิ่ม หน้าดูอิ่ม
น่าดูอิ่มขึ้นนะดูหล่อขึ้นนะดูดีขึ้น
ดูดีขึ้น เพราะเขาไม่ได้แดกข้าวมา3 วันแล้ว
<laughs> กิน
อย่าดูดมากเราอะเผาๆบ้างนะ
ไม่ได้ดูเลย ครับ
เดินทั้งคืนนะได้ยินลูกบอกนะเดินทั้งคืนเลยนะ ต้องบอกนี่ไม่ได้อวยนะเพราะว่าเรากินแล้วไม่ค่อยอวย
ใช่ จริงก็อวยแล้วแหละ
คือเนื้อเขาอะผมว่านุ่มเพราะผมว่าผมก็เป็นคนชอบกินเนื้อ
อ่า
เพราะเนื้อเนี่ยมีทั้งวันนี้เราเอาทั้งเนื้อน่องและเนื้อสามชั้น มาตุ๋นไง
พระเจ้าช่วย
แล้วมันจะยิ่งตุ๋นนานเนี่ยมันยิ่งดียิ่งเปื่อยใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้สุดท้ายแล้วจะเอาไปทำกะเพราต่อหรือไปทำอะไรก็โคตรอร่อยแล้วเพราะตอนนี้ ทุกอย่างมันซึมอยู่ในเนื้อหมดแล้ว
ใช่พอแล้วพอแล้วเหลือให้กินบ้างสิ
ลองน้ำซุปยังน้ำซุป
พอแล้วพอแล้ว
น้ำซุปหน่อยน้ำซุปหน่อยอันไหนของมันไว้เดี๋ยวกินเปื้อนมันเดี๋ยวดีดตามมัน
อ่า ช่วงนี้โควิดนะช้อนใครช้อนมันนะ
เป็นไงครับ
ไม่มีผงชูรส
ไม่ใส่เราไม่ใส่
เออ
ไม่ใส่
ผงชูรสอยู่แล้ว
ใช่
ผงชูรส
เรา
กินแล้วเป็นไงเป็นไง
ลั่นทุ่ง เราจะเริ่มสิ่งสำหรับสิ่งพิเศษสำหรับมังกี้วันนี้เลยไหม
มันรู้ยังว่าคืออะไรมันรู้ยัง
ไม่รู้ครับอัน
อันนี้ไม่ได้เฟกนะครับไม่ได้เฟกจริงไม่ได้เฟกจริงเพราะว่าเราตุ๋นมาก่อนคือจริงๆแล้วสิ่งนี้มันตุ๋นเพราะมันนี้เลยเพราะเราจะให้มันนุ่ม
นี้สาบานอันนี้สาบานไม่รู้
จึงบอกนะ ว่าสิ่งที่มึงจะกินนะเป็นสิ่งที่ดีคนจีนเขาแบบถือว่าเป็นยาชนิดหนึ่งเลย
อ่า
อ่ะมาถึงเวลาของเราแล้วถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับวัตถุดิบลับวันนี้สำหรับบังกี้โดยเฉพาะเลยวันนี้พร้อมยังพร้อมยัง
ให้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะ พร้อมครับ
ตามจริงแล้วก็คือสิ่งที่ผมต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่หลายคนชอบและหลายคนไม่ชอบแต่ขออย่างเดียวคืออย่าไปนึกถึงตอนที่มันยังเป็นๆอยู่ก็พอเดี๋ยวเรามาก่อนเลยเรื่องของวัตถุดิบลับที่เราอยากจะให้บังกี้ได้กินยาตือว้าว ยา
ไหนดู
ไอ้ยานี่ครับ
โอ้โห อัน นี้ได้ปลายมาเลยเนี่ยมันไม่ใช่ไส้เหรอแฮะ
ไอ้นี้ ได้ครับดู
ถอกขนาดนั้น
หวยนี่ยาวมากเลยคิดดูสิ พิเศษสำหรับบังกี้ของพวกเรามาแล้วเขียงนะฮะแล้วตามด้วยวัตถุดิบลับของเราวันนี้
อืมกูระแวงมากเลย
อ้าวแท้ มันคืออะไรครับ
ผักครับผม
อ่า
โอเค
ทุยไม่ใช่
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
โอเคครับ
อะไรอ่ะ
เทเดนเทเดน ใช่ใช่ใช่โอเคนะ
เป็นไงครับดูสีหน้าครับดูสีหน้าเป็นไง
โอ้ยโอเคโอเค
เคยกินไหมอันนี้
ดูหน้า
นี่กูระแวงตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ๋อไส้ไส้ไส้เฮ้ย
นี่อะไรโอ้โห
ไม่ใช่ นี่หวย เนี่ย
ควยไรไส้
ผมเคยเห็น
ใช่
ไปเลื่อน
ไส้เลื่อน
ไส้ไม่ใช่จริงอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวเราลองชิมดูเลยนะ
ครับ
ร้อน
จะหั่นตรงไหนจะหั่นตรงไหน
เอางี้
จะหั่นเป็นชิ้นหรือหั่นเป็นยังไง
เรากินปลายไส้ก่อน
เพราะปลายไส้เป็นจุดที่
เนาะ
โอ้
แบบ
โอเค
โหแม่งโดน
น่ากิน
มึงไปเอาใครมามั่งก็ไม่รู้
โหนุ่ม ดูสิปริ้นออกมาเลย
โอ้โหอันนี้วัวสัมสอนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่
ไปตีกะหรี่แบบมั้งเนี่ย
ลอง
นั่น
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย
โอ้ยตายแล้วสันหายแด้
โอเค นี่กูร้อนมือนะมึงต้องภูมิใจไว้
ดูไว้นะ แดกให้เด็กมันดู
ไม่ ไหน
โอ้โห
เดี๋ยวก่อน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 ไม่กูร้อนโอ๊ยร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวก่อนโอ๊ยร้อนเอา
เฮ้ย
ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเอาเข้าไปเยอะๆหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
จานมันอย่างเลย
ไม่
ไม่ได้
การตุ่นมาแล้ว
ไอ้ถอกเอ้ยถอกเอ้ยไม่ใช่ไส้ถอกเอ้ยอ๋อ
ถอกให้หน่อยถอกเอาใจต่อ
อันนี้กินเลยอ่ะกัดเลยกัด
เอาดิ เฮ้ยแต่มันไงรสชาติมึงต้องบอกก่อนว่าพอกินเข้าไปแล้วเป็นไงมึงอย่าไปนึกถึงอันนั้นนี่
อย่านึกถึงการมีตัวตนของมันอยู่
เดี๋ยวผมเอาผ้าออกจากหัวไม่ได้
เมื่อกี้มึงกินอะไรเข้าไปวะ
ไป มันคือไปมันก็กินมันอร่อยมันแม่ง
อร่อยไหม เห็นไหมอร่อยก็จบเอาจริงนะนั่นคือตัวเดียวถ้าเราเรียกในศัพท์ของนี่คือเวลาเราไปกินร้านอาหารแล้วร้านไหนที่มันเขียนบอกว่าตัวเดียวอันเดียวอะไรว่าตัวเดียวเนี่ยตอนเด็กเราก็
ตัวเดียวอันเดียว
innocent ไม่รู้ว่าอันตัวเดียวจมูกหรือเปล่า
ใช่อ่ะ ไอ้หมูอันเดียวตัวหมู
ใช่ไหมนิ้วก้อยไอ้มีสองอัน
สองอัน
มีอะไรอันเดียวเนี่ย
นี่แหละเลย
โอเค
มันคือไปเลยกูทำเมียอะไรบ้าง
บอกโปรเทคบอกโปรเทค
มันเป็นของดีกี้แพงนะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนกินเอาหุบปากแล้วเคาะปากป๊อกป๊อกก่อน
โอ้ยสัตว์
เอาเคาะก่อน คนไทยเราเป็นคนมีมารยาทก่อนจะเอาอะไรเข้าไปต้องเคาะเหมือนก่อนจะเข้าบ้านเราต้องเคาะก่อน
โธ่ชีวิตไม่ไหว
ไม่ครับไอ้นี่คือมันคืออวัยวะซึ่งเป็นอาหารจริงๆอาหารจริงๆไม่ได้เอามาทำเล่นไอ้นี่คือเป็นอาหารตามร้านหลายๆร้านที่ดีๆเลยใช่อาหารอีสานก็มี
อันนี้คืออาหาร อาหารอีสานอะไรอย่างเงี้ยก็ ใส่ต้มแซ่บอร่อย
ใช่ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่เราไม่ได้ลบหลู่อาหารนะแต่เราลบหลู่ไอ้กี้
โอ้ย
อ่ะโอเค
ชีวิตกู
ชิมอ่ะเอาปลายหมดเลยนะโอเค
มันเป็นเอ็นนั่นแหละ
คือเวลาเขาเรียกท่อนเอ็นสวรรค์นะ
แต่ ใช่ มันเหมือนเอ็นเลยทำไมพี่ไม่เอาเอ็นมาให้ผมแดกมาทำไม
เราคัดสรรอย่างดีนะ
มันหายากนะอันนี้มันตัวเดียวอันเดียวนะ
หายากนะเพราะว่าไอ้นี่ผมโทรไปสั่งเลยนะ
ถ้าคนมองในมุมมองของภาพว่ามันเป็นอวัยวะเพศของวัวหรืออะไรเงี้ยมันก็น่าอีเดีย
ใช่เพราะตามจริงแล้วเอาจริงๆดู
มันคือเอ็นนะมันคือเอ็นนะ
มันก็คือเอ็น
เดี๋ยวนะ
มันก็คือเอ็นเราจะลองกินแบบ เมี่ยงคำบาลนิดนะฮะ โอเคไม่มีช้อนมากวนมีดตักแม่งอะไรสัตว์นี่เป็นไง
ช้อนก็วางอยู่กับ
ช้อนก็อยู่นี่
เอาละ
ตัวเนี่ย
โอ้โหตาย
โอเคโอเค โอเคนี่เลียวเลยฮะ
ฮะ
ครับเอ็นวัวเมี่ยงนะอ่ะกูช่วยกิน
เป็นไง
โอ้ยลั่นทุ่งเลยเว้ย
อร่อยแล้วอร่อย
อร่อยป่ะอร่อย
อร่อย
อร่อยนะ
โอ้โหแม่งคึกแม่งอุ้ยแม่งคึกแม่งคึก
ดู
อุ้ยแม่งคึกเลยแม่งเลย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
โอ้โห
โอ้โหพลังวัวนี่มันน่ากลัวโอ้ยเดาเป็นหมาเลย
เลยนี่ไม่หยุดเลยไม่หยุดเลยนี่ไม่หยุดเลย กินได้เมนูนี้บอกเลยนะแปลกแต่บอกไว้เลยนะครับอันนี้กินได้ลั่นทุ่ง
นี
กิ่นได้กินได้
แสดงว่าอันนี้ผ่าน
อันนี้ผ่าน
อ่ะกินอีก
ได้
นี่
สลับกันเดี๋ยวบังกี้ป้อนเตอาจารย์เตเต้
ป้อนเตเต้
โดนโดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
นิสัยคนไทยเป็นคนมีมารยาท
ใช
ก่อน
่
โอเค
เข้าบ้านต้อง
ตีป้า
มาลองก็ได้วะ
เฮ้ย
แต่มันไอ้นี่นะฮะจริงๆมันมีประโยชน์มากนะไอ้ตัวเอ็นตัวนี้นะ
แต่มันก็รสชาติมันได้สัมผัสมันได้นะ
ใช่มันอร่อย
เออ
โอ้ยนะ จริงๆแล้วอ่ะ มันกินกับน้ำจิ้มก็ดี
เอาลองสดๆให้เขาก่อนลองสดๆกัน
แล้วเรา สดๆอ่ะ
ลองสดๆกัน
แล้วก็พูดไปแล้ว นี่นะ
โอ้กัดเลยรอบนี้กัดเลย
กัดเลยอาจารย์กัดเลยอ้าวเป็นไง
กูยังไม่กิน ก็จำจริงคือโอเคนะเอาจริงๆ
กินได้
ถ้าเกิดเราสลัดภาพไอสิ่งที่
อวัยวะเพศออกไป
เคยเป็นอยู่มันก็กินได้แหละหรือมีใครมีอะไรแปลกๆแนะนำมาหน่อย
อยาก
อยากให้กี้กินอะไร
ให้บางกินอะไร
สุดท้ายนะอยู่กับพวกเรานะฮะรายการ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าดูว่าจะเป็นอะไรอาจจะเป็นเอ้ยกาบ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 
แมว
โอ้แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย